จริงๆก็แอบเสียดายอยู่นะ แต่พอดีที่บ้านเขาต้องการรถตู้โฟล์คสวาเกนนะครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย ผมแต่งไปให้เกือบ 400,000 แล้ว นะ คือรถยังใหม่อยู่เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ดูเลขไมล์ดิ 156,000 กิโล ถ่ายน้ำมันที่ศูนย์ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่กระจกมองข้างเป็น blind spot เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยเนี่ยชั้นก็จะมี Entertainment Bluetooth นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันล็อกเลน คือตัวนี้ไม่ต้องขับเองแล้ว จับแค่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ ล็อกความเร็วด้านหน้ารถได้นะครับ เบรกให้เราด้วย เบรกให้เราด้วยนะ คือว้าวมากๆเลย เนี่ยอัปเกรดอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือไฟ Ambient Light แบบนี้ สวยๆเลยนะครับ รอบคันมาให้จอด้านหน้าก็เป็นแบบ 360 องศาด้วยนะครับ อัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วเป็น Android สามารถเล่น YouTube Facebook ได้รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าหมดระบบเกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันได มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ และภายในเนี่ยผม wrap สติกเกอร์ให้หมดเลยนะครับ กันรอยเรียบร้อย ไม่มีริ้วรอยเลย ด้านหลังเป็นแบบประตูสไลด์แบบไฟฟ้าแบบนี้เลย scuff plate ก็เป็นของ Alphard เรืองแสงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วเบาะเนี่ยนั่งสบายสุดๆ เป็นทรงมิกกี้เมาส์ปรับได้แบบนี้นี่หนุนรองน่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็พนักพิงก็สามารถเอนได้คือสบายสุดๆ อารมณ์แบบว่าผู้บริหารมากๆเลย ด้านหลังอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กไฟบ้าน 210 โวลต์ 2 ตัว USB 2 ช่องให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีจอกลางให้ด้วย และจอเนี่ยผมลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วกับด้านหน้าคือเพลิดเพลินมากเวลาเดินทาง เด็กๆลูกหลานหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งดูสบายๆเลย ส่วนตอนหลังก็มีซันรูฟด้วยนะซันรูฟมี 2 ตอนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีซันรูฟสามารถเปิดสั่งการได้ตรงนี้ แบบนี้ นะครับหรูหรามาก คือเสียดายจริง แต่คือที่บ้านเขาอยากได้ตู้โฟล์คสวาเกนนะครับ คือมีเอาผาด2คัน นะ คือมันทับซ้อนกันไปหน่อย ก็เลยต้องเปลี่ยนให้เขา ตอนแรกก็กะว่าจะเก็บไว้ใช้2คันนะครับ แต่ก็ เขาก็อยากได้คันหนึ่งเวลาเขาไปไหนเขาส่วนตัวกว่า มันมีกระจกกั้นใช่ปะใช่ปะ แต่จริงๆถ้าไปครอบครัวนะครับ ครอบครัวพ่อแม่ลูกเงี้ยไม่ได้มีคนขับนะ ผมว่ารถเนี้ยตอบโจทย์กว่า สามารถคุยกันได้เนาะ เบาะก็สมบูรณ์หมด ไม่มีฉีกไม่มีขาด แอร์ราวเย็นห้องโดยสารเลยนะ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ คือออปชั่นเยอะมากนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยผม wrap สติกเกอร์มาให้รอบคันเลย มูลค่าของมันก็ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ กันรอย คือรับประกันมีปัญหาอะไรก็เข้าไปเก็บงานที่เขาได้หมดเลยนะครับ ดูด้านหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยคันนี้แล้วยังไม่ได้จดทะเบียนรถแค่ 11 เดือนเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งโมเดลซ่ารอบคันแบบนี้ด้วย ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางตรงรุ่นจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับโตโยนี่กล้อง360องศาเห็นไหม ไฟเลี้ยว LED กันศาสตร์4บาน มีชุดแต่งแล้วมันดูแบบสปอร์ตยิ่งขึ้น ดูหรูขึ้นนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาที่4ล้อนี่ ทับทงทับทินผมก็อัปเกรดมาด้วย เป็นแบบ Sequential แบบนี้นะครับ วิ่งเหมือนไฟเลี้ยวอย่างนี้เลย สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 ห้องเครื่องคันนี้อย่างเนียนนะครับ อย่างที่แจ้งเลยไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูน็อตไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาเดิมๆคานเดิมๆ เครื่องแห้งๆแบบนี้ แบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ คือดูแลศูนย์ตลอดดูแลอย่างดีนะครับรถคันนี้เป็นรถที่บ้านใช้เอง ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆ ประหยัดไปกว่า 400,000 เกือบ 500,000 แล้วอ่ะ เปิดให้พิเศษนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ3 ล้าน 7 3 ล้าน 8 ใช่ไหมวันนี้ถ้ารวมของแต่งไปด้วยมูลค่าคันนี้ก็ตก 4 ล้านกว่า แต่วันนี้ผมมาขายให้นะครับ แบ่งปันให้ไปใช้แล้วกัน คือก็เสียดายแหละ แต่คือต้องขายนะครับ เพราะว่าอยากได้รถตู้โฟล์อีกคันหนึ่งเอาไป 3,390,000 บาท